ความรู้ของเก่าในวันนี้เราจะพาเพื่อนมาแกะเครื่องเทน่าขาย เครื่องเทน่าน้ำหนักประมาณเกือบยี่สิบโลครับ ไม่รวมน้ำมันเครื่อง มาดูกันว่าแกะออกมาแล้วมันจะมีอะไรขายได้บ้าง อ่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กมีเนียมแล้วก็มีอะไรอื่นๆอีกไหมนอกจากนี้ อ่าที่แน่ๆเนี่ยต้องเป็นเหล็กและมีเนียมแน่นอนครับเพื่อนๆนะ แกะออกมา เครื่องหนึ่งตัวเนี่ยผมถ้าหากเอาจริงๆ แกะแยกชิ้นส่วนออกแยกจากเหล็กออกจากมีเนียมไม่ว่าจะเป็นบาร์ลูกปืนที่มันติดนะครับกับตัวมีเนียมที่เหล็กติดกับมีเนียมบาร์ลูกปืนนะ รวมๆแล้วแยกชิ้นส่วนทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเต็มที่ไม่เกินสองชั่วโมงครับตัวไหนที่มันยังยากหน่อยก็อาจจะถึงสองชั่วโมงนะแต่ไม่เกินสองชั่วโมงแน่นอนต่อเครื่องหนึ่งตัวสำหรับเครื่องเทน่า ถ้าหากเรามีเครื่องมือครบการทำงานมันก็จะรวดเร็ว ไว ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกบล็อกนะครับหรือว่าบล็อกไร้สายเนี่ยสำคัญเลยสำหรับงานเครื่อง เวลาเรารื้อเครื่องพวกนี้ขายเนี่ย ที่สำคัญความเร็ว ความเร็วมันจะมา มีความเร็วด้วยนะฮะมันก็ต้องมาด้วยกับเครื่องมือที่มันครบครัน ไอ้ตัวนี้เขาเชื่อมมาผมก็จะใช้ เลื่อยตัดออกเลยครับ เครื่องหนึ่งตัวเนี่ย ถ้าเป็นรถ standard รถครอบครัวขี่ทั่วไปเนี่ย ไม่ไม่ใช่ พวกบิ๊กไบค์ สามร้อยซีซีขึ้นนะ น้ำหนักมันอยู่ที่ อยู่ที่ อ่า ยี่สิบถึงสามสิบโลสำหรับรถ ครอบครัวทั่วไปไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีนะ ส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ย มันต้องมีเกือบร้อยกิโลนะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ถึงร้อยกิโลดิ เกือบ สี่สิบห้าสิบโลก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะสำหรับหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย มันก็มีหลายตัวหลายแบบนะ เครื่องบางตัวน้ำหนักมันน้อยตัวมันใหญ่จริงแต่ว่าน้ำหนักมันน้อยอย่างเงี้ยเครื่องบางตัวตัวนิดเดียวเองแต่โคตรหนักชิบหายเลยนะ มันก็มีหลากหลายหน้างานนะจ๊ะ แกะออกมา ไอตัวถอดจานไฟถ้าหากใครไม่มีเนี่ยต้องใช้ วิชามารนะครับในการต่อออกนะอันนี้ผมมีตัวถอดจานไฟมันก็จะง่ายหน่อยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับเวลายิงพวกน็อตเครื่อง ก็ใช้บล็อกไร้สายครับยิงผมมีอยู่สองตัว ขนาดเล็กและก็ขนาดกลางของโอซุกะนะ รุ่นนี้เนี่ยแบตอึดแบตทนครับ เผื่อใครหาสะดอกวะ บางทีเนี่ยผมโพสต์ลงไปมีคนสอบถามกันเข้ามาตามหลังเข้ามาว่าเอ้ย เอ่อ คุณใช้บล็อกอะไรทำไมถอดเร็วจังว่างั้นนะ แล้วก็พวกลูกบล็อกลูกอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมลูกบล็อกนะจะมาถ่ายรีวิวให้นะไอตัว บล็อกแปดเหลี่ยมตัวยาวๆเนี่ย บล็อกเบอร์แปดตัวยาวอะว่าเขาทำกันอย่างไร ส่วนบล็อกไร้สายเนี่ย ต้องจัดนะครับสำหรับใครที่ไม่มีแล้วทำงานเครื่องสายแกะแบบนี้คุณจัดเลยเชื่อผมเหอะนะงานมันจะได้เร็วนะครับจะเอามือมาขันบางตัวเนี่ย น็อตเป็นสนอกสนิมนะครับติดหินติดดินเนี่ยโอ้ยกว่าสิแกะออกเลย ไปจัดมาราคาบ่แพงดอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมบางคนเนี่ยถ้าหากไม่มีบล็อกไร้สายแบบนี้เนี่ยมัน ขันแต่ละตัวนะ ใช้ตัวทีขันเนี่ยใช้เวลานะครับอันนี้ยิงออกปืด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 กดทีเดียวปื๊บปั๊บนะครับรวดเร็วทันใจ แล้วการทำงานแบบนี้นะสายแกะเนี่ย หนึ่งเลยคุณต้องรวดเร็ว รวดเร็วไม่พอคุณต้องมีความปลอดภัยด้วยทำงานเนี่ย ความปลอดภัย ต้อง อยู่สูงสุดนะเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าทำงานแต่ไม่มีความปลอดภัยเลย แล้วก็ระวังด้วยนะครับรวดเร็วแม่นยำ ปลอดภัย ไม่ใช่ว่าทำแบบช้าๆเนิ่มๆเนี่ยเครื่องตัวเดียวแกะ สามสี่ ชั่วโมงโอ้ย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ หนึ่งวันเนี่ยมันต้องได้ ขั้นต่ำเลยนะรวมแกะชิ้นส่วนออกทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็แยกเป็นประเภทเลยเนี่ยถ้าหากมันมีเหล็กติดกับมิเนียมแล้วก็แยกออกมาเลยเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยมันต้องได้สิบเครื่องต่อคนนะ สิบเครื่องต่อคนเลยนะหนึ่งวันเนี่ย จะมาทำแกะ วันละเครื่องสองเครื่องโว้ยมันบ่ทันกินแล้วเนาะ ต้องไป หาเครื่องมือมาให้ครบนะครับแล้วเราเนี่ยทำงานเนี่ย ก็ต้องดูเหลี่ยมดูลายของมันด้วยอ้าวมือใหม่เนาะ เครื่องบางตัว มันอาจจะแบบยังไม่เคยแกะอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่รู้เหลี่ยมรู้รอยของมันนะ ก็ไม่เป็นไรให้อนุโลมได้นะครับ ตัวหนึ่งตัวสองไปจนถึงตัวที่ห้าเนี่ยอนุโลมได้อาจจะช้านิดนึง แต่ว่าถ้าหากใครเรียนรู้เร็วนะครับแกะสองตัวก็รู้แล้วเฮ้ยเหลี่ยมมันอย่างงู้นอย่างนี้นะแบบนั้นแบบนี้มันแกะง่ายแกะยากเขาจะรู้เลยไม่เกินสามตัวนะถ้าหากใครเรียนรู้เร็วแต่ถ้าอย่างช้าๆเยิบๆหน่อยก็ ประมาณห้าตัวครับ เดี๋ยวเราจะรู้เหลี่ยมรู้ลายของมัน รีบทำรีบเสร็จนะ และอีกอย่างเลยเครื่องสกัดเนี่ยเราต้องมีครับสำหรับคนที่ มีงบน้อยไม่มี แก๊สนะครับ ชุดแก๊สตัดนะชุดตัดแก๊สเนี่ย อุปกรณ์รวมๆทั้งหมดถ้าหากเราไม่มีอุปกรณ์เลยนะ ถังแก๊สเราก็ไม่มีถังลมเราก็ไม่มีหัวตัดเราก็ไม่มีเนี่ย งบประมาณ หนึ่งหมื่น ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะพร้อมใช้งาน เต็มที่ของดีๆหน่อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไม่เกินนี้ ของเยิบๆหน่อย เก้าพัน กว่า กลางๆก็ หมื่นหนึ่ง ถึง หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน เนี่ยกำลังดี ถ้าหากเราไม่มี ถามว่าแกะไอ้เครื่องพวกนี้ได้ไหมได้นะครับ ได้เพียงแค่เราต้องมีเครื่องสกัด เวลาเราแยกปลอกสูบออกจากตัว เสื้อสูบเนี่ย มันต้อง มีการลนไฟ แล้วค่อยอัดออกนะครับ แล้วค่อยตอกออกมันจะได้ตอกออกง่ายๆ แต่ถ้าหากใครไม่มีจริงๆ มันก็ต้องมีเครื่องสกัดมากระแทกปลอกสูบให้มันแตก นะครับทำลายปลอกสูบ เครื่องสกัดราคา หลักพันกว่าบาทก็มีครับ ราคาถูกๆ เครื่องแยกปูนนั่นแหละนะ เครื่องแยกปูนที่เครื่องสกัดที่ผมเห็นไหมเนี่ย ผมพาทำเนี่ย กระแทกมันลงไปเลย ไอ้พวกเบ้าลูกปืนเนี่ย บางตัว มันจะเป็น มิเนียมติดเหล็กนะครับ ตัวเบ้าลูกปืนมันจะเป็นเหล็กนะ เขาฝังเหล็กเข้าไป อัดเหล็กเข้าไปเป็นเบ้าลูกปืน มันจะแข็ง แข็งโป๊กเลยแหละ ไอ้ตัวนี้ แข็งโป๊กไม่พอแน่นด้วยนะครับ ไม่มีแก๊สเป่าเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้เครื่องสกัดยิง ถ้าอยากให้มันรวดเร็วหน่อยนะ เอาเครื่องใหญ่ๆมาเลย แต่ ตามงบนะ เครื่องเท่านี้ผมถือว่าเอาอยู่นะ เครื่องเท่านี้เนี่ย เวลาเราแกะปลอกลูกปืนออกมาเราก็กระแทกแบบนี้เลย เวลากระแทกเนี่ย มันต้องหาเหลี่ยมหาตรงมันนะ คือคุณต้องกระแทก ตรงมีเนียมที่มันบางที่สุดนะครับ มันจะได้ออกง่ายๆ อ่ะ มันจะได้แตกเร็วๆ ไม่ใช่ไปกระแทกตัวหนาเนี่ยห่วยเอาเรื่องอยู่เด้อ ปวดแขนอยู่แล้วครับ ตัวไหนที่มันบางๆเนี่ยกระแทกเข้าไปเลยบริเวณรอบๆ บ่าลูกปืนน่ะ บางเครื่องนะ บ่าลูกปืนมันมีสองตัวไอ้สองข้างเนี่ย บางเครื่องมันจะเป็นแบบเป็นเหล็กทั้งสองข้างเลยนะ ไอ้ตัวบ่าลูกปืนเนี่ย บางตัวมันก็จะเป็นเหล็กข้างนึง ส่วนอีกข้างนึงเป็นอลูมิเนียมอย่างเงี้ย ก็ใช้เครื่องกระแทกก็ถือว่าใช้ได้ดีเหมือนกันครับ ใช้ได้ดีเลย แต่ถ้ามีพวกไอตัวแก๊สเป่าเราก็ใช้แก๊สเป่าเอาก็ได้ครับ ก็แล้วแต่หน้างาน แต่ของผมเนี่ยผมมีทั้งสอง สองอย่างละ มีทั้งหัวตัดแก๊สนะฮะ แล้วก็มีเครื่องสกัดเนี่ย วันนี้ผมเอายกตัวอย่างเครื่องสกัดมายิงให้เพื่อนๆได้ดูกัน คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปแล้ว โดยใช้แก๊สเป่าครับ เนี่ยไอตัวเสื้อสูบพวกนี้เนี่ย เวลาเรานั่นก็ ใช้เครื่องกระแทกเนี่ยแหละยิงครับ บางคนมีเครื่องอัดก็ใช้เครื่องอัดออก บางคนไม่มีนะ ไอตัวนี้งบประหยัดสุดแล้วสำหรับ งานแกะนะ ใช้เครื่องกระแทกครับ มันกระแทกในนี้ประโยชน์ของมันนะ กระแทกพวกนี้ออกได้ แล้วก็สามารถ กระแทกพวกขดลวดนะ ขดลวดมอเตอร์ต่างๆเนี่ย มันจะมีดอกสกัดอยู่ ดอกแบนๆนะ มันก็จะสับให้ขดลวดมันขาด สามารถใช้งานได้หลากหลายแบบนะครับ หลากหลายหน้างานเลย ไม่ว่า จะเป็นพวกนี้ แล้วก็อีกหลากหลายหน้างาน เราต้องสกัดบริเวณรอบๆปลอกสูบครับ เพื่อให้มันแตกออกครับ เวลาทำงานนะ เราต้อง ใส่รองเท้าที่มันหนาๆหน่อย บางคนมีรองเท้า safety หัวเหล็กก็จะดีไป ก็จะดีเลยแหละนะ แต่ถ้าหากใครไม่มีรองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าบูทเนี่ย เหมือนที่ผมใส่เนี่ย ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะ บางทีหัวสกัดมันหลุยปูด เออ หลุยปูดไปโดนเท้าเนี่ย เอาเรื่องเลยนะ ผมบอกไว้นะ บาง บางทีนะ บางคนกด กดแบบ เพลินๆนะ เออ ไม่ระมัดระวังนะ มีโอกาสที่จะไปโดนเท้าได้ ได้รับการบาดเจ็บได้ แต่ถ้าหากใครที่ อ่ะ กดแบบมีจังหวะจังหวะหน่อย มันก็ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุมันก็น้อยลงครับ ใครมีสองคน หนึ่งเครื่องเนี่ย ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอน สองคนช่วยกันนะ หนึ่งวันก็ห่วย เกือบยี่สิบตัวพอแล้ว ถ้าทำเร็วๆหน่อย สำหรับแกะเครื่องไอ้พวกนี้นะ ถ้าทำ คนเดียวเนี่ย เต็มที่เต็มสปริงเลยแบบคนที่ รวดเร็วหน่อย สิบเครื่องต่อหนึ่งคนเนี่ยได้สบายครับ ไม่เชื่อก็ลองทำดู แต่ว่าต้องคนทำเร็วหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่ากลัวสิติงขิ้งได้ห่วย มันก็เอาเรื่องอยู่แล้ว มือได้มือละสองตัวเท่านั้นแล้ว สกัด ไอตัวปลอกสูบเนี่ยก็สำคัญ เราต้องรู้เหลี่ยมรู้ทรงมันนะ เวลาสกัดไปปุ๊บ เฮ้ย ไอตรงนี้มันแตกแล้ว เฮ้ย เหลี่ยมนี้มันน่าจะสกัดได้ เหลี่ยมนี้มันสกัดแล้วมันไม่ได้ แล้วก็ต้องไปหาเหลี่ยมใหม่มา เหลี่ยมสกัดตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ดอกนะ เหลี่ยมมันในกระบอกมันนั่นแหละ เออ เห็นไหม ปลอกเหล็ก ไอตัวนี้เนี่ย ปลอกเหล็กสองชั้นเลยนะ ชั้นแรกเขาอัดเข้าไปปุ๊บ เขาเอาไป ซ่อมหลายๆครั้งมันก็เขาเลยสวมปลอกเหล็กมาสองตัวนะครับ แบบกว่าสิออกได้ เออ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าข้อดีมันหน่อยก็มันเดินเดินโดนเครื่องกระแทกนิดหน่อยมันก็แตกแล้วสำหรับตัวเสื้อสูบเนี่ย มันจะออกยากก็ตัวที่มันอยู่ด้านในน่ะเพียงแค่เราเอากระแทกให้มันขาดข้างใดข้างหนึ่งหรือให้มันแตกหักข้างใดข้างหนึ่งหลังจากนั้นมันงัดออกได้สบายเลยครับ สำหรับตัวเครื่องสองจังหวะ งานแกะผมก็ลงให้หลายตัวแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแกะมอไซค์แกะเครื่องเครื่องสูบน้ำอย่างเงี้ย แกะออกมาแล้วมันได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมได้ครับลงไว้ให้หลายคลิปแล้ว ที่สำคัญหากคลิปนี้มีประโยชน์ดูแล้วมันมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆสำหรับคลิปแกะของเก่าเนี่ยอยากให้แกะตัวไหนนะก็เม้นเข้ามานะครับตัวไหนที่ผมหาให้ได้ผมก็ทำให้นะฮะตัวไหนที่ผมหาให้ไม่ได้หรือมันยังไม่มีโอกาสที่ได้พบเจอกัน ก็ยังไม่ได้ทำให้ดูนะจ๊ะ อันนี้ผมทำงานคนเดียวนะฮะ พวกสกงสกัดและที่สำคัญ ถุงมือเราก็ต้องใส่นะครับถ้าหากไม่ใส่ก็ มีโอกาสที่จะโดนมือได้อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ พวกมีเนียมบางตัวมันคมนะ น็อตยึดท่อก็ถอดออกครับน็อตยึดฝาสูบก็ถอดออกครับใช้คีมล็อกในการบีบเลยถ้าหากใครไม่มีก็ใช้เครื่องเชื่อมนะครับมาเชื่อมแล้วก็ หาอะไรมา เหล็กอะไรมาเชื่อมใส่แล้วก็หมุนออกนะครับ แต่ถ้ามันนั้นจริงๆก็ห่วย เครื่องกระแทกนำมันลงไป หรือไม่ก็ หัวตัดแก๊สครับมาลน สับมันลงไป มันก็จะได้ออกง่ายๆนะจ๊ะ อันนี้ดีนะที่มันออกง่ายๆเนี่ย น็อตยึดฝาสูบเนี่ย เดี๋ยวเรา จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูการสรุปนะฮะว่าแกะแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วมันได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะชั่งตาชั่งให้เพื่อนๆได้ดูกันเอาเหล็กมาชั่งก่อนนะจ๊ะ เหล็กก็จะได้ สิบสองจุดหก กิโลนะครับ รวมไปตัวนี้ด้วยนะคัดเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปแยกอีก แยกที่หลังเพื่อนนะฮะ ตัวคัดก้อนตัวเดียวเมื่อกี้ที่ผมชั่งลงไปเดี๋ยวมาชั่งตัวมีเนียมที่คัดแยก ผมอันนี้ผมแยกเอาเศษเหล็กออกหมดแล้วนะ มาสรุปรวมหลังจากที่คัดแยกออกมาครับเหล็กได้ สิบเอ็ดจุดหก กิโล อันนี้บวกหนึ่งเนี่ยผมหักจากตัว ชุดคัดนะครับที่ผมไม่ได้แยกนะ ผมมาแยกทีหลังนะ ก็จะได้ สิบเอ็ดจุดหก บวกหนึ่งก็จะเป็น สิบสองจุดหก คูณ สิบ บาทครับ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท มิเนียมเนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็แยกมาจากเอกตัวคัดนั่นแหละเพื่อนๆ ก็จะได้ เก้าจุดหนึ่ง กิโล โลละสามสิบห้า ได้ สามร้อยสิบแปดจุดห้า ส่วนขดลวดจานไฟไอตัวขดลวดทองแดงน่ะ ผมไม่ได้แกะขายนะฮะ ผมเอาไปขายเป็นของเก่าครับ ขายเป็นของมือสองให้กับคนที่ซื้อเอาไปซ่อมรถ ก็จะได้ สองร้อย บาทนะฮะ ขายให้ในราคาถูกๆ สองร้อย บาท ยอดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยได้ หกร้อยสี่สิบสี่ บาทครับ ราคาแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน อย่าเอามาเปรียบเทียบกัน ราคาของผมณเวลานี้กับราคาของคุณไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปเปรียบเทียบกัน เอามาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ เฉยๆ บางคนเนี่ยเอาเขาต้องการแค่เฮ้ยมันแกะออกมาแล้วมันได้เหล็กกี่โล ได้มิเนียมกี่โล แล้วก็เอาไปคูณคำนวณหากับราคาหน้าปัจจุบันของคุณดูว่าคุณจะได้มากได้น้อยเท่าไหร่ทำแล้วมันจะเหลือกำไรหรือได้กำไรเอะมันจะขาดทุนหรือได้กำไรก็ว่ากันไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ไปตกไกลๆเผื่อมีคน ที่กำลังก้าวเข้าสู่วงการค้าขายของเก่า ให้ เป็นข้อมูลให้กับเขานะครับ สวัสดีครับ